สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี ญาญ่าการ์เด้นที่น่ารักทุกท่าน ญาญ่าการ์เด้นพิกัดตลาดต้นไม้สวนด่านเกวียนนครราชสีมานะคะ ขอให้เลี้ยงไม้ยังมีความสุขค่ะ สำหรับ อี พี นี้เปิดโปร แม่พันธุ์นะคะ แม่พันธุ์สีแดงนะคะ น้องมีชื่อว่าลูกผสมทับทิมค่ะ เชื้อสีแดงๆนะคะ เชื้อสีแดงๆ สีแดงสวยๆกันเลยนะคะ แม่พันธุ์ต้นใหญ่ๆเลย ใครที่มองหาแม่พันธุ์นะคะ ใครที่มองหาแม่พันธุ์ ต้นนี้อย่าพลาดบอกเลยสีแดงดีมาก สีแดงดีมากค่ะ หน้าหนาวสาวสวยนะคะ ด่างดีด่างกระจาย แม้จะอยู่ในร่มนะคะ หรือว่าอาออกแสงแดดนะคะ สีน้องก็ไม่ drop เลยนะคะ สีไม่มี drop เลยนะคะ สีดีสีแดง สีเข้มด่างกระจายนะคะ ด่างกระจาย เชื้อลูกผสมทับทิมนะคะ ตำหนิที่ตรงนี้นะคะ สำหรับใบนี้นะคะ สียังเข้าไม่สุดนะคะ ยังเข้าไม่สุดยังเข้าได้อีก อันนี้ก็เป็นใบล่าสุดเลยเข้ามาแล้วนะคะ สีเข้าแล้ว ก้านนะคะ เส้นตรงกลางนะคะ เขาก็ ด่างเหมือนกันนะคะ ติดด่างเลยนะคะ ติดด่าง ดูความด่างของใบนะคะ ดูความด่าง ด่างดีนะคะ ด่างดีด่างกระจาย สีสวย ต้นใหญ่ๆกันเลยนะคะ แม่พันธุ์ต้นใหญ่ๆกันเลย ด่างดีมากเลยนะคะ ด่างดีมาก สีแดงๆกันไปเลยนะคะ ยิ่งนานสียิ่งเข้มยิ่งแดงนะคะ ด่างลงก้านด่างลงกระดูกกันเลย สีเข้มสีสวยมากเลยนะคะ นี่ ด่างลงก้านแบบนี้เลยนะคะ เนี่ยสีค่อนข้างที่จะจี๊ดมากๆเลยนะคะ แม่พันธุ์ใครอยากได้แม่พันธุ์ใหญ่ๆสวยๆนะคะ อ่าตรงนี้ก็จะเป็นเหลี่ยมนะคะ เป็นเหลี่ยมแล้วก็จะด่างลงก้านด้วย สวยมากเลย อ่าใต้ใบสวย ด่างทะลุเลยนะคะ ด่างทะลุหลังใบกันเลยนะคะ สวยมากเลย สวยจริง สวยจริง เข้มๆแบบนี้นะคะ เปิดอยู่ที่ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทนะคะ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท ยิ่งนานสีน้องยิ่งแดงยิ่งเข้มนะคะ สวยมาก ถ้าสนใจนะคะ โทรหาหนูได้เลย ศูนย์ หก สี่ สี่ เจ็ด แปด เจ็ด เก้า เก้า ห้า ไอ ดี ไลน์ เอ็น ยู ที สอง สี่ ศูนย์ แปด สอง ห้า ค่ะ สำหรับ อี พี นี้นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ